สวัสดีเจ้า มาแล้วเจ้า อาหารเหนือคุณพรฟู้ดค่ะ วันนี้แกงฟักแฟงใส่หมูและก็ใส่วุ้นเส้นเจ้า มาทำตามที่คุณพรในคลิปนี้ได้เลยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องคุณพรด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ในการรับชมรับดูคลิปนี้ค่ะ
พริกแกง น้ำพริกแห้ง แล้วก็รากผักชี ข่านะคะ กระเทียม หอมแดง กะปิ ผงปรุงรสค่ะ โขลกเข้ากันแบบนี้เสร็จแล้วเราก็เตรียมผัดกับหมูค่ะ อย่าลืมมีมะแขวนนะคะ ใช้เป็นมะแขวนเมือง มะแขวนเหนือค่ะ ใส่มะแขวนด้วยนะคะ ใช้เป็นหมูนุ่มหมูสดค่ะ เดี๋ยวเรามาแกงกันเป็นอาหารเหนือ แกงใส่วุ้นเส้นค่ะ ใส่ใบมะกรูดแบบนี้ค่ะ มาเริ่มทำกันได้เลยนะคะ มาเริ่มทำกันได้แล้วนะคะ เรามีวุ้นเส้นตัดให้เรียบร้อยแบบนี้ค่ะ วุ้นเส้นนะคะ มาเราเริ่มกันเลยนะ ใช้เป็นหมูนะคะ เป็นหมูสดตั้งกระทะเรียบร้อย เร่งไฟเลยนะคะ ใช้เป็นน้ำมันกระเทียมเจียวลงไปหนึ่งช้อน พอนะคะ หมูมันมันอยู่แล้ว แกงคุณพรโขลกเองนะคะ ใส่ลงไปได้เลย ใช้พริกแกงที่เราตำเองอร่อยมากเลย ผัดจนหอมแล้วก็ใส่หมูลงไปค่ะ เราผัดจนหอมนะคะ ผัดให้หมูกับพริกเข้ากันแบบนี้ค่ะ ถ้ามันแห้งๆก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ น้ำล้างครกค่ะ ควนกับหมงผงขางเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ผัดให้หอมแบบนี้เลยค่ะ คุณพรใช้เป็นหมูนุ่มหมูสดวิธีหมักไว้อยู่ตรงที่วิดีโอคลิปเข้าไปดูได้เลยนะคะ ผัดให้หอมแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาผักนำมาผัดด้วยเลยค่ะ คล้ายเหมือนแกงป่านะคะ คล้ายเหมือนแกงป่า แล้วเราก็ใส่วุ้นเส้นค่ะ เติมน้ำลงไปค่ะ ลงไปนะท่วมผัก พักเลยนะคะ รอให้เดือดจนสุกแล้วก็ใส่วุ้นเส้นค่ะ คุณพรใส่น้ำปลาไปสองช้อนค่ะ ต่อไปใส่มะแขวนลงไปค่ะ ใส่มะแขวนลงไป ใส่ใบมะกรูดค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ รู้สึกน้ำมันแห้งเนาะใส่น้ำอีกหน่อยเดี๋ยววุ้นเส้นใส่นะ ใส่วุ้นเส้นลงไปเลยค่ะ เวลาเราใส่วุ้นเส้นไปอ่ะ เราต้องรอให้เนื้อวุ้นเส้นมันใสๆแบบนี้นะ ถ้าไม่ใสเดี๋ยวทำให้วุ้นเส้นอืด ไม่ต้องใส่เยอะนะ เอามาโชว์ให้ดูว่าเอามาเป็นถุงเลยแต่ใส่ไม่หมดนะ เราใส่ไม่หมด ต้มเส้นให้จนใสๆก่อนนะคะ ตอนนี้เราใส่วุ้นเส้น วุ้นเส้นใส่เรียบร้อยแล้วนะ คุณพรขอใส่เป็นผงปรุงรสเพิ่มเติมอีกนิดหน่อย คุณพรขอใส่เป็นผงชูรสไปนะปลายช้อนนะคะ ใส่ปลายช้อนค่ะ ต้นหอมผักชีลงไปเลย เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ ตักใส่ถ้วยเลยนะคะ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะวันนี้ แกงฟัก ใส่หมู ฟักแฟงใส่หมูสดและก็ใส่วุ้นเส้น